ทีมงานชัยรัตน์บริการเมืองสระบุรีให้บริการรถแบ็คโฮ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ อีกทั้งบริการรถหกล้อ ขนาด ห้าคิว รถแมคโครเรามีทุกขนาดนะครับ มีหัวขุดบุ้งกีมีหัวสกัดคอนกรีต และมีหัวเจาะดินที่เป็นเกลียวดอกสว่านนะครับ เรามีรถ พี ซี สิบ ถึง สองร้อย นะครับ ก็เป็นรถแมคโครที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับ มีทั้งหมดอ่าอย่างละสองคันสามคันนะครับ ก็รวมแล้วก็ประมาณตกยี่สิบคันนะครับ แล้วก็มีรถหกล้ออีกประมาณ ห้าหก คันนะครับ แล้วก็มี รถบด สามตันสี่ตันนะครับ มีรถเครนขนาดสามตัน ถึงห้าตันนะครับ หรือเรียก โดยช่างรุ่นเก่าว่ารถเคียบนะครับ เราให้บริการนะครับ จังหวัดสระบุรีทั้งจังหวัดนะครับ ทุกอำเภอนะครับ แล้วก็รวมถึงจังหวัดข้างเคียง เช่นนครนายก นครราชสีมา ลพบุรีนะครับ สิงห์บุรี แล้วก็อ่างทอง นะครับ ก็ที่เราให้บริการนะครับ ก็จังหวัด ในปริมณฑลกับกรุงเทพนะครับ แล้วก็ปริมณฑลทั้งหมดนะครับ อยุธยา หรือว่าจนถึงนครปฐมนะครับ ก็ที่เรารับบริการ นะครับ ก็ไปได้นะครับ แล้วก็ให้บริการให้เช่าเป็นแบบรายวันนะครับ วันละประมาณแปดชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ถ้าวันเดียว อ่าก็จะมีรถค่าขนย้ายนะครับ กรณีรถเล็ก สองถึงสาม วันก็ฟรีค่าขนย้ายนะครับ แต่ถ้ารถใหญ่ก็อย่างเช่น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ จนถึง สองร้อย สามร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็จะคิดค่าขนส่ง เป็น ของราคารถสิบล้อรถเทรลเลอร์นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถน้ำหนักสูงนะครับ แล้วก็ถ้าห้าวันขึ้นไปเราก็จะฟรีค่าขนส่งนะครับ ถ้าเป็นงานรายวันนะครับ ทางเราก็จะส่งลูกน้องแล้วก็รถแมคโครนะครับ ไปทำงานในหน้างานของท่านนะครับ โดยที่ของเราก็เก็บ การชำระเงินของเราก็ จะรับผ่านบัญชีธนาคารนะครับ หรือบางทีก็รับเป็นเงินสด ถ้าเป็นรายวันเราก็จะเก็บ ในกรณีหลังงานเสร็จนะครับ ถ้าเป็นงานต่างจังหวัด เราก็จะเก็บเงินมัดจำล่วงหน้าบางส่วน เพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทาง แล้วก็ค่าที่พักลูกน้องต่างๆนะครับ ก็จะใช้รถนะครับ หรือว่า สอบถามราคาขนาดรถต่างๆ รายละเอียดรถต่างๆนะครับ หรือว่าปรึกษาสภาพหน้างานนะครับ ก็โทรมาหาผมนะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ สอง ห้า สี่ สาม เก้า เก้า นะครับ ผมก็คือช่างนนท์นะครับ ช่างนนท์ก็ เป็นผู้จัดการนะครับของทีมงานเสี่ยชัยรัตน์นะครับ อีกทั้งเบอร์โทรของผมนะครับเบอร์นี้ครับ ศูนย์ หก สอง สี่ สอง ห้า สี่ สาม เก้า เก้า ในกรณีที่อยากจะเห็นขนาดรถนะครับ หรือคุยข้อมูลต่างๆทางเอกสารก็คือส่งไลน์ในเบอร์นี้นะครับเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ ทั้งช่องทางสื่อ ออนไลน์ต่างๆนะครับก็คือเพจของผมแล้วก็ Facebook ของผมนะครับ หรือว่า YouTube นะครับก็ติดต่อ หรือดูขนาดและผลงานต่างๆได้ในช่องทางออนไลน์ของเราได้เหมือนกันนะครับ ก็เราเองก็มีประสบการณ์ในการให้บริการ รถแมคโครในเขตจังหวัดสระบุรีมากกว่าสิบปีนะครับ จังหวัดที่ เพิ่มเติมนะครับก็มีชัยนาทนครสวรรค์ สุโขทัยอุทัยธานีนะครับก็คือ เป็นบ้านเกิดของผมเองนะครับผมก็ส่งรถบางประเภทบางขนาดไปให้บริการญาติพี่น้องถึงถึงที่จังหวัดบ้านเกิดเหมือนกันนะครับ ครับเรื่องรายละเอียดของรถแมคโครนะครับให้อธิบาย หลายเวลาก็อธิบายไม่หมดนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับเราก็จะมีรถขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งรถแมคโครเนี่ยจะมีอุปกรณ์ในการติดมาเพิ่มเติมมากกว่าหัวขุด ก็คือหัวเจาะสกัดคอนกรีตที่เรามีนะครับแล้วก็หัวเจาะดินดอกสว่านปักเสาไฟฟ้าหรือว่าหัวกดเสาเข็มซึ่งเป็นเหล็กกดเสาเข็มเราก็มีนะครับ เราก็จะมี ที่หน่วยงานก่อสร้างต้องการ เกือบทุกรูปแบบนะครับทั้งเล็กทั้งใหญ่เราติดรถได้ทุกคันนะครับ ประเภทงานหลักๆของเราก็คือรับงานประเภท กับ งานก่อสร้างนะครับผู้รับเหมาก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรม ที่ทำเกี่ยวกับก่อสร้างบ้านจัดสรรนะครับที่เราให้บริการนะครับ แล้วก็ มีวางท่อ อ่าเราก็รับทำนะครับ นะฮะก็คือ เป็นงานที่เรารับบริการทั้งหมดเลยตามคลิปที่ให้ท่านได้เห็นเป็นภาพรวมนะครับ เพื่ออ่าให้ท่านได้ได้เข้าใจว่าองค์ประกอบของพวกเรารับงานอะไรบ้างนะครับ ฝากถึงประชาสัมพันธ์ในสื่อต่างๆผ่านคลิปนี้นะครับก็คือ อทางเราก็จะรับ พนักงานขับรถแมคโครขนาดเล็กขนาดใหญ่พนักงานขับรถหกล้อรถเทียบรถบดนะครับ ท่านที่สนใจจะทำงานร่วมด้วยก็มาสมัครกับเรานะครับโทรติดต่อผมก็ได้นะครับเบอร์ศูนย์ หก สอง สี่ สอง ห้า สี่ สาม เก้า เก้านะครับก็คือผมโฟร์แมนนนท์หรือว่าช่างนนท์นะครับ ก็เป็นผู้จัดการในทีมงานนะครับก็สอบถามมาได้เลยนะครับเรารับอยู่เรื่อยๆนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ครับเกี่ยวกับงานโรงงานนะครับ ก็คือเกี่ยวกับอุปกรณ์รถที่ต้องใช้ safety นะครับ หรือนึกถึงความปลอดภัยในการทำงานต่างๆโทรมาปรึกษานะครับเกี่ยวกับใบเอกสารต่างๆหรือ คำปรึกษาต่างๆได้กับผมนะครับก็ช่างนนท์นะครับศูนย์ หก สอง สี่ สอง ห้า สี่ สาม เก้า เก้า โดยส่วนตัวผมเองก็คือมีประสบการณ์ทำงานเป็นโฟร์แมนมากกว่าสิบสี่ปีนะฮะ แล้วก็เป็นจปด้วยนะครับก็ให้คำปรึกษา ก็เรื่องนี้ได้นะครับก็เราจะได้คัดสรรรถขนาด ความเหมาะสมต่างๆให้ในการบริการท่านนะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนะครับก็ เราเองก็มีรถ รวมยอดนะครับก็ประมาณสามสิบคันนะครับ บางทีจำนวนที่บอกไปเหมือนจะมากนะครับแต่ซึ่งถึงเหตุการณ์ทำงานก่อสร้างนะครับหรือฤดูแล้งหรือฤดูความต้องการของผู้รับเหมาต่างๆเราก็อาจจะให้บริการไม่ทันท่วงทีนะครับฝากให้ผู้รับเหมาบริหารหรือโทรมาปรึกษาเพื่อวางแผนเลือกขนาดรถนะครับเพื่อไปใช้งาน แล้วก็เลือกราคาจากเราได้นะครับ โทรปรึกษาล่วงหน้าได้นะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ ครับรับงานนะครับก็คือรายเดือนนะครับ แล้วก็ รายวันนะครับเรารับบริการนะครับ ย้ำนะครับเรามีรถขนาดเล็ก ขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ โดยเฉพาะรถแมคโครนะฮะเรามีอุปกรณ์เสริมของรถแมคโครเกือบทุกประเภททุกขนาดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับแล้วแต่นนท์ Channel นะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ เรารับบริการ ถ่าย ทำคลิปต่างๆนะครับก็ติดต่อ หรือขอคำปรึกษาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ สอง ห้า สี่ สาม เก้า เก้า ช่างนนท์นะครับ